เล็กเริ่มต้นเข้าสู่อาชีพนี้ได้ยังไงคะ
ค่ะเริ่มต้นมาจากการที่ได้เจอหัวหน้าอยู่ที่เครื่องบินนะคะแล้วก็หัวหน้าทาบทามให้มาเข้าโครงการFA Standard ที่ AIA ค่ะซึ่งFA เนี่ยดีมากเลยนะคะมีแผนรองรับรายได้ของเรานะคะทำให้เรามั่นใจในช่วงที่เรากำลังฝึกฝนพัฒนาว่าเอ๊ะเราจะขายลูกค้ายังไงนะคะทำให้เรารู้สึกมั่นใจและอุ่นใจค่ะซึ่งเล็กสามารถปิดโครงการ FA ได้ภายใน3เดือนด้วยนะคะ
เยี่ยมเลยค่ะ ทราบมาว่าเล็กเป็นตัวแทนระดับ MDRT ด้วย ทำยังไงถึงติดคุณวุฒินี้คะ
ค่ะต้องบอกว่าเป็นความโชคดีนะคะที่เล็กได้มีโอกาสได้เข้าไปเป็นที่ปรึกษาวางแผนระบบและบัญชีและภาษีให้ลูกค้ารายนี้นะคะสามารถที่จะไปสร้างความคุ้มครองวงเงินสูง100ล้านบาทแล้วก็ประกันคีย์แมนร่วมด้วยนะคะสามารถเก็บค่าเบี้ยของลูกค้ารายนี้มาได้1,700,000 บาทเลยค่ะแล้วก็สามารถทำให้ติดคุณวุฒิ MDRT ในปีนั้นนะคะแล้วก็สามารถติดต่อเนื่องมาได้2ปีค่ะแล้วเล็กก็ทำงานเป็นที่ปรึกษาวางแผนระบบบัญชีนะคะเป็นระยะเวลาประมาณ4ปีค่ะ
Wow.
ค่ะแล้วเล็กได้อะไรจากอาชีพนี้บ้างคะ
โอ้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบปลื้มมากเลยนะคะสิ่งที่เล็กได้ก็คือเล็กได้รายได้นะคะมากกว่าที่ทำงานเดิมนะคะที่ทำงานเดิมมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 80,000 บาทนะคะแต่อาชีพใหม่ของเล็กเนี่ยมีรายได้ที่ 140,000 บาทต่อเดือนเลยนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้เล็กใช้เวลาในการทำงานนะคะติดคุณวุฒิ
Wow.
MDRT แค่ประมาณ 4-6 เดือนเท่านั้นนะคะทำให้เล็กมีเวลาในส่วนที่เหลือนะคะได้มีเวลาที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะได้ใช้ชีวิตที่ตัวเองอยากจะทำนะคะไปทำบุญไปเที่ยวด้วยทำงานด้วยนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้เล็กก็ได้อิสรภาพนะคะแล้วก็ในส่วนที่3คือเล็กได้สร้างประโยชน์ให้กับสังคมนะคะได้สร้างความคุ้มครองให้กับเสาหลักของครอบครัวนะคะแล้วก็สร้างสวัสดิการแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับโรคร้ายแรงแล้วประกันสุขภาพนะคะและสามารถที่จะไปเป็นที่ปรึกษาวางแผนระบบบัญชีภาษีให้กับลูกค้านักธุรกิจท่านอื่นหลายๆท่านเลยนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะให้พี่ๆน้องๆที่สนใจนะคะเข้ามาลองศึกษาแล้วลองมาเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะคะแล้วเราจะได้อะไรที่แบบคุณไม่คาดฝันค่ะ